สวัสดีครับวันนี้เราจะพาฝูงสัตว์เรามาวิ่งเล่นบนสะพานกันนะครับ มีตัวอะไรบ้างครับนี่เริ่มกับเจ้าเป็ดตัวนี้เลย อ้าวไต่หัวรอเลยไต่หัวรอเลยไปเนี่ย อ๋อ เจ้าคิงคองยอกอู้อู้อู้ อ๋อวิ่งกันวิ่งก่อน วิ่งเล่นไหมครับวิ่งเล่นไหมครับ กับ เป็นน้องกันบ้างครับ มีอะไรบ้างครับกับปลานีโม่ของเราดีกว่า ปลานีโม่ไม่วิ่งแล้วอ๋อ เจ้าก็อดซิลล่าดีกว่าก็อดซิลล่าดีกว่า โอ้ก็อดซิลล่าโดนก็อดซิลล่าโดน ครับเจ้าหมา Pikachu น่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  อ้าวมีวัวเต้นได้ เนี่ย อีกตัวอีกตัว กับหมู หมูนะครับเนี่ย เอาล้มไปแล้ว แน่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  มีอะไรอีกครับมีหมูเต้นได้ตัวนี้ตัวหนึ่งครับ เต้นโชว์นะครับเต้นโชว์นะครับเต้นโชว์นะครับนี่เต้นโชว์ตรงนี้ โอ้ เน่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  ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย